ไนล่าวันนี้เราจะเป็นแม่ค้าขายอะไรดีคะ
ผลไม้ค่ะ
แม่ค้าไม่มีแรงเลยนะคะ ยอดวันนี้มีของทอดที่เราต้องขายทั้งหมด5จานอันนี้อะไรอะครับ
ปูทอดปูทอด3ตัว100
สามตัว
2ตัว20 2ตัว20
เจ๊งแหละเจ๊งแหละ
โอเคค่ะรับตังทอนพี่เจรับตังทอนลูกรับตังทอนลูก
เก็บเงินขายอีก
พอแล้ว
มาแล้ว
สวัสดีครับกุมาร Travel ของเราในวันนี้
บอกเลยว่าไม่ได้มีแค่2คน
อ้าวก็
เด็กๆเขาไปเตรียมตัววันนี้เขาจะมาเล่นบทบาทเป็นพ่อค้าแม่ค้า
อ๋อ
ขายของริมหาดค่ะ
สร้างสีสันสร้างสีสันและในขณะเดียวกันกับที่สร้างสีสันเราได้ฝึกเด็กๆในการทำมาหากินด้วย
เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าวันนี้เด็กๆจะขายอะไรบ้าง
ดีมากเยี่ยม
อะไร เป็นอะไรอ่ะ
ไฟฟ้าแรงสูง
เอาละค่ะไนล่าวันนี้เราจะเป็นแม่ค้าขายอะไรดีคะ
ผลไม้ค่ะ
แม่ค้าไม่มีแรงเลยนะคะในเวลาเราเป็นแม่ค้านะคะเราต้องเรียกลูกค้าดังๆค่ะ
มามีทำให้ดูหน่อยค่ะ
นี่นะคะสมมติลูกค้ามาเราก็เดินเข้าไปผลไม้ไม่จะผลไม้ วันนี้ขายถูกๆจ้า
เกี๊ยวทอดไหมคะเกี๊ยวทอด
อุ้ยนี่เกี๊ยวทอดเหรอคะ รู้จักผลไม้หรือเปล่าเราจะไปขายอ่ะ
รู้จัก
อันนี้อะไรเอ่ยคะถ้าลูกค้าถาม
ฝรั่ง
อ้ายถูกอันนี้ล่ะคะ
มะม่วงค่ะ
มะม่วงอะไรอ่ะลูก
มะม่วงดิบค่ะ
มะม่วงดิบค่ะถูกต้องอันนี้ล่ะคะคุณแม่ค้า
ชมพู่ค่ะ
โอ้โหคุณแม่ค้ารู้เรื่องทุกอย่างเลยแล้วถ้าลูกค้าถามว่าเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
อันนี้35 บาทค่ะ
โอ้โหถ้ามีคนต่อราคาล่ะคะลดหน่อยได้ไหมคะแพงจังเลย
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
เอาทำไมไม่ได้ล่ะคะ
ไม่ได้จะเอาไปจ่ายค่าเทอมค่ะ
โอ้โห สุดยอดเอาล่ะ เอเดนจะขายอะไรดีครับ
ของทอด
ยอดวันนี้มีของทอดที่เราต้องขายทั้งหมด5จานถ้าลูกค้าถามเราจะตอบถูกไหมอันนี้อะไรอะครับ
อันนี้กุ้งชุบแป้งทอด
ถูกอันนี้นะครับ
อันนี้ ปูทอดปูทอด
โอ้ถูกค่ะราคาเท่าไหร่คะ
30 บาท
ใช่เหรอ
35
อ๋อถ้าซื้อ1อันเท่าไหร่คะ
200 200
ซื้อ3อันเท่าไหร่คะ
400
โอ้ มันแพงไป1อัน35 2อัน70 3อัน100จำได้ไหม1อัน
1 อัน 35
2อัน
70 3 อัน 100ไปเลยจ้า
เอเดนขายแล้วจะเอาเงินไปทำอะไรจ๊ะ
เอาไป ให้พี่ที่ออฟฟิศ
อ๋อ เงินเดือนเหรอ
ของทอดจ้า ซื้อไหมจ้า ของทอดจ้า
ถ้าเราไม่มี margin เนี่ยนะเวลาเราไปทำ discount ในอนาคตเนี่ยหรือทำโปรโมชั่นเนี่ยมันจะลำบากเราไปเรียนรู้ก่อนว่าเราขายปลาหมึกยังไงนะ
พี่ขายเท่าไหร่อะคะ
6 ตัว 100ค่ะ
ปกติลูกค้าคือซื้อได้ต่ำสุดเท่าไหร่ครับ
ก็ปกติเขาก็จะซื้อ3ตัว50
3ตัว50ไปพี่ลินเดี๋ยวเราไปขายของเรา3ตัว50เราจะขายเท่าไหร่ดี
3ตัว 100
3ตัว
2ตัว 20 2ตัว 20
3ตัว100 2ตัว20อ๋อโอเคเพราะถ้า4ตัวก็คือจะ40ใช่ไหมแต่3ตัวจะได้100เจ๊งแหละเจ๊งแหละ
ผลไม้ไหมคะ
ขอดูหน่อยค่ะโอ้มะม่วงน่าทานจังเลย มีชมพู่ด้วยเหรอคะ โอ้มีฝรั่งด้วยขายแพ็คเท่าไหร่คะ
35 บาท
อ๋อ35 บาท3แพ็ค100ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ อ๋อได้ว่าเหมาหมดเลยเหมาหมดเลยชื่ออะไรคะ
ไนล่า
ไลล่าเป็นลูกของพ่อกายใช่ไหมโอ้เก่งจังเลยค่ะ ได้ไหมโอนทางโทรศัพท์ได้ไหมคะเอามือถือมาเลยเร็วเร็วเร็ว
มามีค่ะ เอาโทรศัพท์
เอาไปทำอะไรอะคะ
ลูกค้าจะโอนเงินให้
ขายไปได้กี่บาท
100 บาทค่ะ
ขายได้3อันเลยเหรอลูกค้าคนเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ
สุดยอดวิ่งไปค่ะเดี๋ยวลูกค้าเปลี่ยนใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอด100 บาทแรกยังเหลืออยู่อีก3อันไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
โอ๊ย
พี่ครับซื้อของทอดไหม
นี่เขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้วเดินไปเลย
ขายอะไรลูก
มีอาหารทอด
มีอะไรนะมีอะไรบ้าง
มี จุบแป้งทอด แล้วอะไรอีก แล้วก็ปีกไก่35
35 3อัน10 บาท ใช่ไหม
3 อัน 100ไปเลยจ้า
สามอันเอาสาม
อันนี้ครับ
ระวังไง
ขอบคุณ
ครับ เอ้ย
พี่ครับ หมูทอดจ้า
ขายอะไรครับ
อาหารทอดครับ
มีอะไรบ้าง ขายเท่าไหร่ครับ
35 บาทครับ
เอายายชิม
ยายชิมนะ
เอา เดี๋ยว เอาคนละชิ้น เอาชิมก่อน
หยิบออกมาให้แม่
พอแล้วกลับได้เลยครับ
เอาตังค์จ่ายไปเลยเนี่ย เอา เอาทอนมา
นั่น
พี่ครับต้องทอนครับ
พี่ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
อะไรของอะไรเพจอะไรครับ
เพจอะไรครับ
Guy Haru family ครับ ปลาหมึกย่างครับปลาหมึกย่างครับปลาหมึกไหมครับ3 ตัว 100 6 ตัว 1,000 6 ตัว 1,000
ฮะฮะฮะ โอ้
ขึ้นแล้วช่วยซื้อหน่อยครับเดี๋ยวกลับบ้านดึก
โอ้ยมาทางเราด้วยมาทางเราด้วย โอ้ย
เอ็นดู
อร่อยนะครับ
จานเท่าไหร่ครับ
อันนี้100 บาทครับ
และอันนี้เท่าไหร่
อันนี้ก็100 บาท
ถ้า2 จานเท่าไหร่
ถ้าเอา2 อันเลยเป็นเท่าไหร่
1,000 1,000ครับ
งั้นซื้ออย่างละรอบไหม
เดี๋ยวซื้อรอบแรกเราไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาอีกรอบได้ไหมเพราะว่า 1,000 ไม่มี มี100 เดียวรับเงินต่างชาติไหมลูกนี่ 1,000 เลยนะ
1,000 2 จานโอเคป่ะ2 จานเท่าไหร่นะ โอเค 1,000 ครับผม โอ้เอ็นดู
ไม่มีแถมเหรอร้านเนี้ย
หอมแก้มแถมไปเลยครับ
1 2 3เอ้ย
เย้ได้แบงค์แล้ว
ไม่คุยกับเราเลย
โอ้ยหนักหนัก ผลไม้อร่อยอร่อยค่ะแล้วทำอะไรขายของนี่ขายแล้วเท่าไหร่100แล้ว เดี๋ยวไม่ขายก่อนนะถ้าพูดอีกจะมาให้ขายเลยจะมาเล่นทำไมไปขายของอีกอะ
อะไรคะ
เท่าไหร่คะ
1 กล่อง35ค่ะ
เหรอคะพี่เจมไหมลูกพี่เจให้ตังค์น้อง โอเคค่ะโอเคค่ะรับตังค์ทอนพี่เจรับตังค์ทอนลูก
เก่งครับ
รับตังค์ทอนลูก ขอบคุณค่ะ
ขายอะไรคะ
ผลไม้ค่ะ35 บาทค่ะ
เอามะม่วงดิบค่ะ
เดี๋ยวสุดท้ายแล้วค่ะ
เท่าไหร่อะคะ
35เหมือนกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ
สุดยอด
ภารกิจของเราสมบูรณ์เป็นไงคะการเป็นแม่ค้ายากไหมคะ
ยากค่ะ
จะกลับไปเป็นแม่ค้าหรือจะกลับไปเรียนหนังสือดีลูก
กลับไปเรียนหนังสือกลับไปเรียนหนังสือ พี่ครับขายเป็นแล้วครับ
ทำไมเงินเยอะอย่างเงี้ย ลูกขายเกินราคาหรือเปล่าลูก600เลยนะ
เอาเงินเดือนที่พี่ทอนไปแล้วไงครับ
เก่งมากภูมิใจกับหนูที่สุดลูกค้าแบบนี้ถามหน่อยลูกชอบเป็นพ่อค้าไหมครับ
ชอบ
หรือว่าอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์มากกว่า
อยากเป็นพ่อค่ะเป็นพ่อค่ะ
จริงเหรอ งานนะครับ
ขายปลาหมึก
อยากขายอีกเหรอนั้นเอาเงินน่ะไปซื้อถั่วแล้วเอาไปขายต่อไป
พี่ครับขอซื้อถั่วนะครับถุงเท่าไหร่ครับ
20ค่ะ
หนึ่งถุง
หนึ่งถุงเดี๋ยวก่อนนะลูกนะลูกมาซื้อถั่วพี่เขาลูกจะเอาถั่วไปขายเหรอ โอเค โอเคอ่ะนั้นเขาจะขายเท่าไหร่ครับ
101 101 101
โอเคได้แล้วแต่เอาจ่ายเงินเขาก่อนสิเอเดนเราเอาไป2ถุงถุงละ100เราต้องได้กลับมาเท่าไหร่
200
เดนต้องเอากลับมา200นะ
ปลาหมึกย่างไหมครับ1จาน100 บาท
1จาน100 บาทแล้วถ้า2จานล่ะครับ
2จานก็ 1,000 บาท
เอา2จานครับ2จานกี่บาทครับ
20 บาท20 บาท20เลยครับ
2จาน20 บาทหาตังค์ก่อน20 บาทใช่เหรอใช่
ก็ลด
มันใช่เหรอ
ก็ลดให้
ลดก็ลดให้
ถ้าช้า500เลยนะ
นี่ไงจ่ายแล้วนี่ไงให้40ได้ไหมครับ ได้ครับ ขอบคุณนะครับมาจากไหนอะครับ
กายฮารุครับ
Guy Haru อะไรนะ Guy Haru Family เหรอ ขอบคุณค่ะ
ยังไงลูกขายยังไงได้บ้างมันเกิดอะไรขึ้น
ให้ครับ
เขาลดให้เขาเหรอคีรินพูดว่าอะไร
ถ้าช้า 1,000
อ๋อถ้าช้า 1,000 ถ้าตอนนี้คือ20 บาท
ตอนนี้คือ20 บาท พอเร็วแล้วเพราะตอนแรกลดให้แต่ถ้าช้ากลับมาเป็นเหมือนเดิม 1,000 บาท
โอ้ฉลาดมากเป็นการตลาดที่ดีดีมากลูกเป็นการตลาดหรือเป็นความขี้เกียจครับ
พี่ครับรู้ไหมครับพี่ครับพี่ครับว่าไงครับ20ครับ20ครับ
ถุงละ100เราต้องได้กลับมาเท่าไหร่
200
อายุเท่าไหร่ครับ
4 ขวบครับ
4 ขวบครับอ่ะวางให้ป้าเลย เออน่ารักค่ะ
ตัวไหมครับเอาตัวไหมครับ
แล้วครับอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
กี่บาทครับเอาคิดก่อนถุงละกี่บาทขายถุงละกี่บาทดีครับ
ถุงละ100ครับ
โอ้100 บาทต้องอร่อยมากแน่เลยครับอ่ะลงซื้อ100 บาทเฮ้ยนั่นครับขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับจับมือหน่อยได้ไหมครับ เย้โอเคครับโอ้โห ขายดีๆนะ
เป็นไงบ้าง
ได้
ไหน เอ้า ทำไม120อ่ะ
โอรีป้าเขาขอรถครับ
อ๋อเขาขอรถเดนเลยให้รถเหรอเดน ภูมิใจกับเดนมาก สุดโอ้โหไปเก็บเงิน
ขายอีก
พอแล้ว
กลับไปลินขอไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำไปเล่นน้ำได้ไหมคะ
ได้สิลูก
ได
กลับไป้ เนี่ยไปเล่นน้ำในราช
ได้สิครับถ้าเรา
ได้เลยนี่
ขอเล่นน้ำได้ไหมคะ
ตั้งใจขยัน ได้สิเนี่ยถ้าเราตั้งใจขยันทำงานเราก็จะมีเงินใช่ไหมถ้าเรามีเงินเราก็สามารถที่จะไปเล่นน้ำได้ไปกินข้าวได้ไปเที่ยวได้อะไรอย่างนี้ไงลูก
ได้ ได้ เป็นไงล่ะอาชีพพ่อค้าแม่ค้าของเรา
เออริมชายหาดดีไหมลูก
ดี ยากนิดหน่อย
ยากนิดหน่อย
ยากนิดหน่อยโหเราได้ขายของที่นี่แล้วเราขายของให้พี่ๆแฟนคลับหน่อยดีกว่า
Guy Haru family
เออแล้วพี่ๆเขาต้องทำอะไรนะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบายสองครั้งเลยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย